เอาครับกำลังตั้งกล้องอยู่เอ้าอันนี้ก็ยังไม่ไอ้กรอบครับโอ้ตะเพียนครับสวยงามครับ เฮ้ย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 อะไรวะ ทำเล่นเว้ยทำเป็นเล่นเว้ยทำเป็นเล่นเว้ย ครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับครับวันนี้ก็พามา ลองไม้ อะไรไม่รู้ครับไม้ชีหลงครับ ขับรถเข้ามาครับก่อนที่ฮอดเขื่อนวังยางครับถามน้าๆเพิ่นว่า เขามาได้บ่เพิ่นว่าเขามาได้อยู่ก็เลยขับรถเข้ามาครับบ่รู้ว่าสิออกได้บ่เพิ่นว่าออกได้ก็เลยครับเข้ามาเอ้า ลักษณะไม้ก็เป็น นี่ครับลักษณะไม้ก็เป็นห้วยห้วยกับห้วยก็ใหญ่อยู่ปลาก็ขึ้นหลายครับ ครับมา ติดตามรับชมมาครับตอนนี้ก็ค่ำแล้วบ่รู้ว่าสิรอดบ่มืดมาแล้วครับมืดฝนมาแล้ว จากสิซ้ำใดครับไปครับไปลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้สิเป็นจังไดก็ถือว่ามาเปิดไม้ใหม่ครับมาอ้อยไว้ ครับมาลุ้นเบิ่งครับไปครับยาวครับยาว นี่ก็สิเล่น 3.6 บาลานซ์นะครับน้ำก็ลึกใช้ได้ครับลึกใช้ได้น้ำ เรื่องตกน้ำลึกผมวอรี่แล้วครับ นี่มีหลายคนหรือสมัยก่อนผมก็เคย ว่าเอ้าน้ำลึกปลาอีหยังสิมากินน้ำลึกแท้ ผมก็เริ่มลืมคิดไปว่าเอ้า ถ้ามันบ่กิน ตกหน้าดินตกสายเหย้ามันคือสิกินยิ่งลึกครับหน้าดินยิ่งตกลึก กว่าชิงหลิวอีก ปลามันก็ยังกินอยู่ก็แสดงว่ามันบ่เกี่ยวว่าน้ำลึกบ่ลึก ขนาดตกหน้าดินยิ่งลึก ปลาหน่อยเล่นอยู่ครับ โอ้ยปลาหน่อยครับก็แหหน่อยเอ้า เก็บไว้ก่อนครับเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยปล่อย กะแหน้อย สวยๆโอ้ยอย่าเมื่อไว้ กะแหหรือตะเพียนทอง กะแห กะแหน้อยกวนครับเอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยปล่อย เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยปล่อยครับ ตอนนี้ก็โอ้อากาศเอาๆฝนตกแน่นอน พายุมาแน่นอนอากาศแบบนี้ครับได้ตกได้ส่ำใด ไป ติดตามรับชมเบิ่งว่า สิได้ของใหญ่บ่ บ่ใหญ่ก็ได้ขอให้เป็นปลากระมังใส่งามๆปลา กระแหใส่งามๆก็พอเล่นอยู่ครับแต่ใส่นี่ก็ม่วนอยู่ก็อย่าให้น้อยกว่านี้ แต่น้อยกว่านี้ก็วัดบ่ติดมันก็สิบ่ ม่วน ทุนบ่ตั้งมันสิบ่ม่วนครับ ขอให้ทุนตั้งแน่นิดนึงมันสิม่วนอยู่ ไปลุ้นเบิ่ง เผื่อมันฟุกครับ เปิดไม้ไหมครับ <laughs> เปิดไม้ไหมยากอยู่ยากอยู่ ถ้าลงบ่ถืกหลุมอีหลีก็บ่ได้กินเด้ เดี๋ยวปลาหน่อยน่าสิเข้าอยู่ ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว ใช่ล่ะ เอาครับกำลังตั้งกล้องอยู่ครับเอ้าอันนี้ก็ยังไม่ไอ้ปอบครับโอ้ตะเพียนครับไซงามครับมาครับมา เพียนไซงามอยู่ โอ้ ตะเพียนไซ งามอยู่ เอา มาแล้วครับ เอา ได้ถ้าไซส์นี้มาก็ โอเค ถ้าไซส์นี้มาก็จบกัน ได้การเลย ไซส์งามอยู่ครับ ไซส์งามอยู่ ขอให้มา กำลังตั้งกล้องอยู่ครับ เอา มาแล้วมาแล้ว ตะเพียนกำลังไซส์นี้ก็ แจ่มอยู่ทำมาเรื่อยๆไม่ต้องใหญ่ ไปหรอก มาจะได้อีกไหม หรือจะได้ปล่อย ก็มารุ้นกัน ถือว่ามาเปิดไม้ครั้งแรกได้ตัวก็ถือว่าแจ่มนะ ถือว่าไม้ได้นะ เอ้ยตะเพียนไซส์นี้มันต้องเป็นฝูงแม่ เอามาตัวเดียวนี่นะ ยังวะ เงียบครับเอ้ย เหมือนจะคือ แต่ก็ไม่มา คือสิคือแล้วตะเพียนนึกว่าจะสิเข่าฝูง มาตัวเดียวเสย ก็แห่น้อยก็มาตัวเดียว เหมือนจะคือแต่ก็ไม่คือ อู้หู คอกชะโด ไหม ไม่ได้เอา เหยื่อปลอมมาด้วยสิถ้าเหยื่อปลอมมามึง โอ้โหแม่มันขึ้นตัวใหญ่มาก ครับ จะ6 โมงแล้วครับ ปลากำลังมาอีกแต้มหนึ่ง เหมือนจะเข้าอยู่แต่กับฝนมันตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่ครับ เดี๋ยวถือว่ามาลองครับมาลองน่าจะเข้าอยู่ ปลากำลังแซงงามอยู่มาเพิ่มอีกเมื่อกี้ครับ แต่จะ6 โมงแล้วครับ น่าจะได้ปล่อยละ น่าจะไม่อยู่มืดนะครับย่านฝนตกย่านออกบ่ได้เดี๋ยวไปดูไปเบิ้งทางออกก่อนครับถ้าทางออกง่ายถ้าทางเข้าง่ายก็ต่อไปก็อาจจะอยู่มืด อาจจะ2 ทุนครับงวดต่อไป นะ วันนี้มาถือมาสำรวจหมายไปก่อน อาทิตย์หน้าค่อยว่ากันใหม่ ปลามันเข้ามาอยู่ครับ ปลาเริ่มเข้ามาแล้วล่ะ มีเม็ดมีหยังขึ้นอยู่ ยกมาแล้วต้องไหลยกมาแล้วต้องไหล โอ้โห เฮ้ยถ้าตัวใหญ่หรือเหมือน2 ตัวมัน ได้ทอดแล้วเอา ไปก็ยังดีดีกว่า เงาเงา ไปมาแล้วครับเก็บของครับเอาวันหน้าค่อยมาวันนี้2 แต้ม งามงามอยู่ใส่ปลาครับแต่ว่าน่าจะไม่เอานะครับ ปลากำมังกับปลาตะเพียนใส่งามอยู่แต่ไม่พอกินครับไปขอบคุณ ถือว่ามาเปิดไม้ครับอาทิตย์หน้าเจอไหม ครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้าๆ นะครับ มื้อนี้มาตามหมายห้วยชีหลงหรือเปล่า หรืออีหยัง ห้วยอีหยังก็บ่รู้ครับ มาอาทิตย์ก่อนได้ปลาสองตัวครับ ก็เลยมาซ้ำเบิ่งครับ อีกอาทิตย์นี้ครับ แต่มื้อนี้ปลาน้อยมาแต่ไสบุ อาทิตย์ก่อนปลาน้อยยังบ่มานะครับ อาทิตย์นี้ปลาน้อยเต็มเลย มา มื้อนี้สิรอดบ่ครับ <laughs> ปลาน้อยหลายคัก ทุ่นบ่ตั้งเลย โอ้ ไปลุ้นเบิ่งครับ มา มื้อนี้สิได้สักแต้มบ่ ปลาน้อยหลายครับมื้อนี้ อาทิตย์ก่อนยังบ่เห็น ยังบ่มีตอดขนาดนี้นะ อาทิตย์นี้ โอ้โห ลงไปทุ่นบ่ตั้งเลยครับ ปลาน้อยหลายคัก <laughs> โอ้โห อาการทุ่นปลาน้อยครับ บาลานซ์ปลาน้อยครับ เล่นไม้ตายแล้วครับ ไม้ตายยิ่งแล้วเลย ไม้ตายยิ่งดึงไหลลงคือเก่าครับ ไม้ตาย เล่นบาลานซ์ดีกว่า ไม้ตายปลาน้อยยิ่งไม่ได้ตัว ปลาน้อย ปลาน้อย เอา เอา เอาเข้าไป แต่มื้อนั้นได้ตะเพียนกับกะมังใส่งามอยู่เด้อครับ แต่มื้อนี้มันสิเข้าบ่ แค่นั้นล่ะ ปลาน้อยคือกวนคักกวนแน่แท้ ลงไปทุ่นไม่ตั้งเลย ปลาน้อยหลายคัก งวดก่อนเนี่ยบ่เห็นปลาน้อยครับ งวดนี้ปลาน้อยมาแต่ไส โอ้ ปลาเนี้ย ปลาขยงน้อย มันก็ตัวน้อยโพด ถ้าตัวใหญ่กว่านี้มึง เอาไปหมกแท้ ขยงน้อยครับ น้อยโพด โอ้ ขยง มันตัวน้อยครับ ถ้าตัวใหญ่กว่านี้มึงเอ้ย โอ้ ที่เล่นๆ อยู่เนี่ย ฝูงขยงครับ ที่เล่นอันนี้อยู่เนี่ย ถ้าตัวใหญ่เนี่ยมึงเอ้ย เก็บเรียบแน่ ได้หมกแท้ โอ้ย หน้าสิบล้อครับ ฝูงปลาแขยงน้อยครับ กวน ก็เพิ่งมาปลาตะเพียนน้อยตัวหนึ่ง เอาเก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยปล่อย ฝูงไอ้นี่ ฝูงไอ้แขยงน้อยกวนครับ มันก็น้อยโพด ได้มีไซส์กว่านี้เนี่ย โอ้ ได้หมกเลยนะ ถ้าไซส์นิ้วโป้งขึ้นก็ว่าไปอย่างนี้ นิ้วก้อย นี่ครับ มีแต่ปลาแขยงเลยนะครับ กวน จะลงเรือมึง ลงสุดดอกมันยังไม่โดนอะไรอ่ะ เนี่ยปลาแขยงกวนเนี่ย อาการปลาตะเพียนกับปลานั้นมัน อันนั้นอยู่เนี่ย อาการปลาแขยงครับ บ่ไปบ่มาแบบนี้ อาการปลาแขยง ปลาอย่างอื่นไม่เข้า นี่ เก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยปล่อย ถ้าปลาไอ้เนี้ยมันจะไหลอยู่ แต่ถ้าเป็นปลาแขยงนี่ยึกยึกยักยักยึกยึกยักยัก <laughs> อุ้ย เฮ้ย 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 เราทำเล่นอยู่เว้ย อะไรวะ โอ้ย ไพเขามา เอาจากไพอย่างครับ ทั้งไพเม็ดอย่างเม็ดอย่างวู้ ไพเขามาเต็มเลย ปลาน้อยหรือปลาใหญ่ โอ้ย จักไพปลาน้อย จักไพปลาใหญ่ เฮ้ย โอ้ มีแต่อะไรนี่ โอ้ย ปลาขาวน้อย เก็บปลาขาวน้อยครับ นี่ โอ้ย ปลากระแหน้อย ปลากระแหน้อย ไป แต่กระแหน้อยมันติดอยู่ครับ กระแหน้อยมันติดอยู่ แต่ที่บ่แม่น ที่บ่ติด มันบ่แม่นกระแห ฮ่าฮ่า รุ่นนี้ติดอยู่ปลานี่นะครับ ติด ปลากระแหน้อยน่ะ ตัวน้อยๆ ก็ติด ลงไปทุนไม่ตั้งเลย เฮ้ย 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 อะไรวะ ทำเล่นเว้ย ทำเป็นเล่นเว้ย ทำเป็นเล่นเว้ย <laughs> ทำเป็นเล่นเว้ย ทำเป็นเล่นเว้ย ทำเป็นเล่นไป เฮ้ย ยังไม่ประกอบเลยสวิง เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป นั่นไง มันต้องเข้าสิ อู้ ตะโกกใสงามเลย ปลาจอกใสงามครับ ปลาจอกใสงาม ทำเป็นเล่นไป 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 เอา อ๋อ ทำเป็นเล่นไป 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 ได้สามสี่ตัวนี่ ได้การเลยนั่นน่ะ มาแล้วครับ มาแล้ว ทำเป็นเล่นไป เก็บไว้ก่อน โอ้ ไซส์งามดินี่ จอกน้อยไซส์งามๆ ครับ สี่ห้าตัวนี่ พอลาบพอทอดพุ้นเด้นี่ เอา ใส่ไว้ก่อนครับ เอา มาแล้ว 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 เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้ว นะ อีกสักสองสามตัวนี่ ได้การเลยนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นไป ฝนเหมือนจะฝนจะมา ข้างหน้า โอ้ ปลาน้อยวะ น่าจะปลาน้อย ครับมาอีกแต้มครับมาอีกแต้ม สวยงามครับสวยงาม ตะเพียนสวยงามครับ เอาเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ตะเพียนสวยงามครับ ตัวเก่าหรือเปล่า ตัวงวดก่อนหรือเปล่า โอ้สวยงาม เอาครับ มาตามต่อครับมาตามต่อ จะมาอีกปะ จะมาอีกไหมวันนี้ก็ได้2ตัวคือเก่าบ่เนาะ ปลาจอกแสงงามๆไม่มาอีกบ่เนาะ จะมาบ่ครับจะมาอีกบ่มาตามดู อาจจะ ส่องทุ่นดูก็ได้ครับ เพื่อปลาน้อยมันเงียบปลาอย่างอื่นอาจจะเข้าอย่าง อาจจะส่องทุ่นดูก็ได้ ดูสถานการณ์ก่อนครับ ปลาใหญ่กับสิเข่าอยู่ครับแต่ว่าปลาน้อยก็หลายคือกัน ปลาน้อยก็หลายคือกัน เนี่ย มีทำไมอีหยังอยู่เนี่ย ตอไม้อะไรวะอยู่ตรงนี้วะ ถ้าปลาใหญ่มันไหลปื๊ดไปแล้วมันไม่ขึ้นมาหรอก ถ้าปลาใหญ่มันไหลไปแล้ว เอ้าไม่เอียงวะ ตรงนี้มันก็นะเอาขึ้นมากันนะ โอ้ต่อไม้เอียงวะ ต่อไม้อะไรโอ้ เอา ไม้ออกแล้วปลาอย่างเดียวได้บาด ไม้ออกแล้วปลาอย่างเดียวเลย ไม่มีอะไรเลย อ๋อครับเก็บของครับโอ้โหปลาหน่อยบ่คิดจะเศร้าเลย ขนาด6 โมงแล้วมืดแล้วครับ ปลาหน่อยยัง เอาคือเก่าอยู่ครับโอ้สู้บ่ไหวครับสู้บ่ไหวครับเก็บของครับเก็บของปลาก็ได้3 ตัว 4 ตัว เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับเป็นแต่เอาเมื่อบ่ จะเมื่อไว้ทอดกินบ่ เอาไว้ทอดกินกันนะ ปลาจอกไว้ทอดกินกันนะ ของครับ ปลาน้อยบ่คิดจะหยุดเลยครับ ปลายังไซน้อยอยู่ เนี่ยปลากระมัง มาจังนะ ตัวน้อยโพด ครับสำหรับมื้อนี้ก็คงจะพอแค่นี้ครับตอนแรกว่าสิซ่องทุนเบิ่งอยู่แต่ปลาน้อยมันก็บ่หยุดคือเก่าครับปลาน้อยบ่เงียบเลยถ้าปลาน้อยเงียบสิลองซ่องทุนเบิ่งอยู่เอ้า คงสิกลับไปนั่งอยู่หมายพุ่นละหมายใสก็บ่คือแต่โอ้ยนึกว่าสิได้หมายเด็ดแล้วครับ ปลาก็ใส่งามอยู่นะครับแต่ปลาน้อยก็หลายกว่าอีก สู้บ่ไหวครับไป สำหรับมื้อนี้ก็พอแค่นี้ครับ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้จนถึงเวลานี้จนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยกันสู้ผู้สู้ครับ สำหรับนี้ก็คงจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปทอด2ตัว พอ ไปขอบคุณ